หลายข้ออ้างหลากหลายเหตุผลที่จะไม่ให้เราอะทำมันมากพอ แล้วเนี่ยแหละค่ะ คุณกำลังกดศักยภาพของตัวเองอยู่ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเพิ่มขีดความสามารถของคุณ ให้มันมีขีดความสามารถที่จะเป็นพลังทวี ตอนนี้เรากำลังไม่ได้ใช้พลังทวีในการที่ เป็นการใช้คนให้กลายเป็นเครื่องผลิตเงิน หรือใช้คนในการผลิตผลงาน แต่วันนี้ครูโจลี่กำลังจะมาให้ทุกๆท่าน เพิ่มพลังขีดความสามารถให้คุณแบบพลังทวีด้วยตัวคุณเอง คุณมีขีดความสามารถที่คุณอยากจะ ทำเพิ่มเติมขึ้นไหม เพราะอย่างที่ครูโจลี่บอกค่ะว่า เวลาที่คนอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรกับตัวเองใหม่ๆเนี่ย บางครั้งอ่ะเราอ่ะยังมีความรู้สึกว่าเรายังยึดติดกับความคิดเดิมๆนะคะ ถ้าคุณยังยึดติดกับความคิดเดิมๆแล้วมันไม่ได้เพิ่มเติมโอกาสใหม่ๆให้คุณเนี่ยแหละค่ะ ครูโจลี่บอกได้เลยว่าคุณควรจะเปลี่ยนนะคะ เมื่อใดที่คุณหยุดสามสิ่งนี้เมื่อไหร่เนี่ยแหละค่ะ ที่ครูโจลี่กำลังเขียนให้คุณเห็นเนี่ยค่ะว่าสามสิ่งนี้คืออะไร อะไรบ้างที่คุณควรจะตั้งคำถามสามข้อ เห็นไหมคะ อะไรบ้างที่ใช้ได้ผล ได้ผลนี่คือยังไง ทุกคนก็ต้องการเปิดโอกาสให้ตัวเอง อยากจะมีการสร้างตัวตนบนพื้นที่แห่งนี้บ้างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ อะไรที่คุณอยากทำ คำถามที่สองก็คือ มีอะไรบ้างที่ให้ผลตอบแทนที่สูงสุด ผลตอบแทนในที่นี้คุณจะต้องรู้กับสิ่งที่คุณกำลังทำถูกไหมคะ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ครูโจลี่บอกว่าถ้าคุณเพ็ญศรีอยากจะไลฟ์สด เพราะฉะนั้นคุณเพ็ญศรีเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการไลฟ์สดอ่ะไม่ใช่แค่การสร้างตัวตนอย่างเดียวนะคะ แต่การไลฟ์สดเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสในการที่จะเปิดค่าการมองเห็น หรือเพิ่มโอกาสในการที่จะสร้างผู้ติดตามใหม่ ที่เขาเริ่มเห็นเราอ่ะออกมาไลฟ์บ่อยๆ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ครูโจลี่มาให้คุณเห็นภาพง่ายๆว่า ถ้าเมื่อใดที่คุณตั้งคำถามนี้แหละว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์ตอบแทนยังไง ตอบแทนให้ ตัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการตอบแทนกลับมาที่ตัวคุณด้วยการเพิ่มความมั่นใจ แล้วข้อที่สามก็คือนะคะ มีอะไรบ้างที่ให้รางวัลอย่างเช่น การออกมา ไลฟ์บน Facebook แน่นอนคุณจะได้ทั้งโอกาสในการที่เปิดค่าการมองเห็น ที่ ถ้าเมื่อใดที่เราเริ่มออกมาเห็นบ่อยๆ เราก็จะได้มีโอกาสในการที่จะ ให้ Facebook นำส่งเพจของเราใช่ไหมคะ ยิ่งถ้าเกิดมีใครมา engage อย่างเงี้ย อย่างคุณเพ็ญศรีเข้ามา engage ครูโจลี่อย่างเงี้ย แล้วมีการแชทถามตอบกันเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้โอกาสในการที่เพจของครูโจลี่จะไปกระแทกตาคุณนะคะ ไม่ใช่แค่ไปเปิดค่าการมองเห็นให้คุณ แต่ในเพจของคุณหรือในเฟซของคุณอ่ะก็มีกลุ่มเพื่อนใช่ไหมคะ ยิ่งถ้าเกิดคุณมีปฏิสัมพันธ์กับครูโจลี่บ่อยๆ ได้มีการกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์อะไรกันเรื่อยๆ เรียกว่าเราเริ่มสร้างความสัมพันธ์กันละ ในกลุ่มคนของคุณ หรือคุณเข้ามากดอย่างเงี้ย คนที่ครูโจลี่ก็จะเห็น แล้วก็เพื่อนครูโจลี่อาจจะมีเห็นก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคุณก็เหมือนเสมือนกับคุณน่ะได้รางวัลนะคะ รางวัลในการที่มาสร้างชุมชนดีๆให้กัน แต่บน TikTok รางวัลน่ะมันมีมากกว่านั้น คืออะไร คือรางวัลของการไลฟ์สดที่เขาจะมีการแจกเพชรแจกของขวัญ แล้วยิ่งตอนนี้ก็กำลังมีในการที่ถ้าใครทำคลิปได้โดนใจ ทำคลิปได้ดี ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มมีรางวัลในการรับชมคลิปวิดีโอ นี่แค่ข้อแรกนะคะ ตอนนี้อยากหยุดไหม อันเนี้ย ถ้าคุณผ่านด่านแรกไปแล้ว เวลาที่คนผ่านด่านแรกมักจะมาตายด่านที่สอง หยุดคิดว่าจะทำได้ไหม คุณกำลังสงสัย สงสัยว่า แล้วถ้าเกิดเราจะออกมาไลฟ์สดอะ จะมีคนดูไหมวะ นะ หรือว่า เฮ้ย วันนี้ยังไม่ทำดีกว่า รู้สึกว่าอารมณ์ยังไม่ได้อะ แบบข้อมูลอะไม่รู้ว่าพูดออกไปแล้วจะดีไหม ลังเล ถ้าเมื่อใดที่คุณตัดความ ลังเลสงสัยจากสิ่งที่คุณกำลังบอกว่าจะทำได้ไหมเนี่ยละค่ะ ตรงนี้ละค่ะ จะเป็นสิ่งที่คุณ จะ คิดต่อว่า ฉันจะทำได้อย่างไร เริ่มคิดดีละ ไม่สงสัย ไม่ลังเลละ เพราะว่าถ้าเมื่อใดที่คุณสงสัยอ่ะ คุณจะไม่มีความพยายามที่จะเริ่มมัน แต่พอคุณเลิกความคิดนี้ คุณก็จะเริ่มมาถามตัวเองแล้วแหละว่า ฉันจะทำยังไงวะ นะ หรือฉันจะทำได้อย่างไรเนี่ยแหละค่ะ คุณกำลังเปิดโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาให้ตัวของคุณนะคะ แล้วคุณก็อยากจะท้าทายกับตัวเอง เมื่อใดที่เราเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยแหละค่ะ เราจะเริ่มท้าทายกับความสามารถของเราว่าเอาวะนะ เปิดโอกาสให้ตัวเองแล้ว คุณก็จะเริ่มหาวิธี แล้วสิ่งนี้ล่ะค่ะ มันจะทำให้คุณจะเริ่มมองหา ข้อจำกัดที่ไม่ใช่แค่ คุณเป็นแค่ข้ออ้างว่าฉันยังไม่เก่งนะ แต่ ฉันอยากจะแสดงความเก่งของฉันเนี่ย ว่าฉันก็ทำได้ แล้วการที่ฉันทำได้คืออะไร คือคุณเชื่อนะคะ ข้อที่สาม โอ้โห กดหัวใจรัวๆ ขอบคุณเพนสีมากเลยนะคะ ได้กำลังใจมากขึ้นไหมคะ มั่นใจเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่จะทำให้คุณพัฒนาได้ไวนะคะ เราไม่ต้องมองเห็นคนที่แบบอู้แบบสำเร็จแล้ว เก่งกว่าเราต้องหลายเท่า แต่จงมองความเก่งของเขาอะว่าเขาทำยังไงวะ เขามีวิธีการยังไง นี่แหละค่ะ แล้วก็นำกลับมาทำในวิธีการของคุณ ที่คุณทำได้แบบมั่นใจ ไม่ฝืนตัวเองนะคะ การทำออนไลน์อย่าฝืนตัวเอง แล้วก็อย่าเป็นเหมือนใคร เป็นเหมือนคนอื่นได้ในเพียงบางส่วนที่คุณชอบจริงๆ ถ้าคุณชอบแบบสไตล์นี้จริงๆ คุณอยากจะเป็นแบบเขา คุณอยากจะปรับเปลี่ยนให้เป็นคล้ายๆเขา คุณก็นำสิ่งที่คุณอยากจะปรับเปลี่ยนเนี้ยมาเปลี่ยนให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเอง มั่นใจจะเปิดโอกาสให้คุณได้มองเห็นวิธีการ แล้วข้อที่สามเนี่ยแหละค่ะ พอวิธีการเกิด คุณก็จะต้องหยุดคิดนะคะว่าออนไลน์อ่ะมันไปได้ซอกแซกไปทั่ว คุณต้องหยุดคิดว่ามีแค่ประตูบานเดียวคือยังไง มีแค่ประตูบานเดียวว่าฉันไม่ใช่มีแค่ช่องทางเดียวบน Facebook นะ แต่ฉันสามารถเพิ่มโอกาสไปที่ช่องทางอื่นได้ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าคุณจะต้องสร้างโอกาสให้คนมองเห็นจากหลายๆประตูหลายๆมิติของคุณนะคะ